สวัสดีครับ ก็ตามสัญญา ที่เคย ได้ให้ไว้นะครับว่า Avalanche Exia นะครับ ต่อเสร็จแล้ว ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วถามว่า ตัวนี้เป็น งานจีนนะครับ เป็นงานของ ดาบัน นะครับ ของค่ายดาบัน ก็ถามว่า สวยไหม ส่วนตัวผมว่าสวยนะ ผมว่าโอเคเลย จุดขยับก็ โอเค สวยงามนะครับ ก็ จุดขยับอะไร action อะไรพวกนี้ก็ทำได้ประมาณหนึ่ง ตามสไตล์มัวจีนนะครับ แต่ผมถามว่า ตัวนี้ เป็นไงบ้าง ผมไม่เคยต่อนะครับ ผมบอกงี้ก่อน มือใหม่เลยอะนะครับ อันนี้ ต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ทำเลอะเทอะเรียบร้อยแล้ว ก็ลองไดบัตรดู ลองทำสีเองดูนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมโอเค สำหรับส่วนตัวผมนะ ก็ สวยอะ ผมว่าสวย นะครับ แล้วแต่ทุนทรัพย์ด้วย ถ้า ของบันไดแท้ๆมันก็ พอสมควรอยู่ ราคา แต่ก็ตัวนี้ก็เทียบเท่าบันไดแหละ ห่างกันไม่กี่ตังค์ นะครับ แต่ผมว่าก็ เริ่มต้น ถ้าเริ่มต้นอยากเล่นตัวใหญ่ ผมว่าตัวนี้โอเค นะครับ ทำออกมาได้โอเคเลย อันนี้เหลือติดดีคอนะครับ อ๋อบอกก่อน ตัวนี้ของบันไดนะครับ ข้อเสียหลักๆเลย คือ เขาจะมีแผงต่อมาให้ 28 แผง นะครับ มีทั้งหมด 28 แผง มันใช้แทบจะทั้งหมดแหละ แต่มันจะมีอยู่ 2 แผง ถ้าเพื่อนๆซื้อไปนะครับ มันจะมีอยู่ 2 แผง เนี่ย มีอยู่ 2 แผง แผง M กับ N นะครับ จะไม่มีอยู่ใน ตัว แมนนวลนะครับ ที่ต่อกันก็จะมีแผงเนี้ย นะครับ อันนี้แผง M ตัวนี้เป็นแผง N นะครับ ผมว่ามันเอาไว้ทำตัวอื่น เอาไว้แปลง Exia เนี่ยไปเป็นตัวอื่น ก็คือเป็น Exia อีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ ตรงนั้น ก็ อะไรเหลือเป็นถุงเลย นะครับ แล้วก็อีกอันนึงประเด็นเลย ผมนั่งหาอยู่ตั้งนาน แต่มันก็ไม่มี ก็คือ ตัว decal นะครับ decal มัน ไม่มีแบบในการติด decal มาให้ นะครับ เป็น decal น้ำด้วย ซึ่งผมก็ เพิ่งทำอันแรกเนี่ย decal น้ำ แม่เจ้ากว่าจะหาวิธีติดมันได้ ก็ มือใหม่ครับ มือใหม่เพิ่งหัดเล่น นะครับ ตัวนี้เป็น MG ตัวแรกๆ อย่างนี้ดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า MG ตัวแรกๆนะครับ1:100 ตัวแรกๆ ที่ผมเล่นนะครับ ก็เหลือติด decal ครับ decal ยังติดไม่ครบสมบูรณ์ แต่ว่าทำไดบัตรทำสีเก่าแล้ว เกือบจะทั้งตัวแล้ว เดี๋ยวติด decal แล้วเดี๋ยวทำไดบัตรเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวพ่นเคลือบเงา เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์จริงๆ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงเพจอีกทีหนึ่ง ลงช่องอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ลองหาดูครับ อันนี้ได้จากร้าน หมูกันดั้ม นะครับ ลองตามเพจใน Facebook ดูได้นะครับ ร้านหมูกันดั้ม อันนี้ผมพี่มา ราคาอยู่ที่ 1,200 แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มัน ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยว ติดดีคอเสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ทำไดบัตรทำสีอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยพ่นเคลือบด้าน แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกที แต่ว่า เสร็จแล้วครับ โอเค ถ้า อันนี้เป็น ช่วงใหม่ของช่องผม นะครับ ก็คือ มาเล่นกันดั้มกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ